สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดูนี่ต้นทานตะวัน เม็กซิโกนะคะ ทานตะวันดอกแดง นี่ ดาวกระจาย ต้นสูงแค่คอแล้วนะคะ ก็เหลือไม่กี่ต้นต้องรีบทนุถนอมไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะสูญพันธุ์ นี่ ต้นมะยมแดง ตอนแรกบ้านไร่วังพยอมคิดว่าเขาจะตายเพราะว่าปลวกกินรากหมดแล้วนะคะ ก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้าวีออก ไม่น่าเชื่อแล้วเขาจะแตกมาใหม่นะคะ สวยเลย เมื่อคืนก็ตอนสามทุ่มกว่าๆก็ ฝนตกนะคะ ตกหนัก ประมาณสักยี่สิบนาทีก็หยุดนะคะ แต่ก็ยังดีเลยต้นไม้ยังสดชื่น นี่ดงกะเพราของบ้านไร่วังพยอม ว่า จะปล่อยให้ดอกแก่ส่งดอกพันธุ์ไปให้ พี่บัวช่อง ป้าบัวชอบปลูกผักทำสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ หอมบัวเลย ของพี่อ้อยนะคะ ยังงามอยู่นะคะโอ้ยอันนี้ เริ่มใบล้มอีกแล้ว ใบแห้งเดี๋ยวต้องดึงออก นี่ค่ะ เริ่มงามแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ เพาะผักชีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจิ้มไว้โรยเม็ดลงไปลึกหรือเปล่า เขาถึงไม่ค่อยขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคุณนายตื่นสาย เดี๋ยวมะละกอวันนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นๆบ่ายๆน่าจะฝนตกอีก กลางวันแดดร้อนเปรี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลย แต่กลางคืนฝนตกนะคะ ช่วงนี้ ก็มีบรรยากาศแปลกๆ ก็มีต้นไม้ที่จะรอปลูกอีกเยอะเหมือนกันนะคะ ที่ยังไม่ได้ ทำอะไร อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้ว่ากระชายหรืออะไรของพี่บัวนะคะ เนี่ยค่ะ พี่บัวนี่คือต้นอะไรคะ กระชายหรือเปล่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นชมจันทร์นะคะ ตอนแรกก็คิดว่า เขาจะไม่งอกแล้วนะคะ เพราะว่าเม็ดเขาออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ใบเริ่มเน่านะคะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย หรือว่าโดนแดดแรงเกินไป นี่ เดี๋ยวก็ว่าจะ นี่เม็ดเน่า เนี่ยเขาขึ้นมาเขาก็จะแห้งมาเลยนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะหาที่ลง ปลูกเลย อ้าวอันนี้ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ยมาขึ้นตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนาที่บ้านไร่วังพยอมปลูกไว้เมื่อ ปีที่แล้ว แล้วก็ เขาเถาเลื้อยออกมาก็เกือบตายเกือบหมดนะคะ ก็ยังมีเหลือรอดอยู่ ก็เลยเอามาชำใหม่นี่หอยทาก นี่ค่ะ หอยทากตัวเล็กนะคะ นี่ ยังไม่กลับบ้านกลับเมือง นี่อันนี้ก็น้องหมาเข้ามานอนย่ำซะหมดเลยนะคะเพิ่งจะ ชำไว้เหมือนกัน เลยต้องเอาไม้มาปักไว้ กันหมาลงมานอนนะคะ ส่วนอันนี้พริก สงสัยเดี๋ยวต้องหาเป็นพริกเม็ดใหญ่พริกหยวกนะคะ ก็เพาะไว้ว่าจะปลูกเลยยังไม่ทันจะได้ปลูก เดี๋ยวต้องหา อ้าว นี่ตายไปแล้ว อันนี้ต้นครู กำลังพยอมก็ลองเอามาปักดู ก็วันวันหนึ่งหลังจากกลับมาแต่ช่วย คนงาน คัดแตงกวานะคะเสร็จก็จะมาทำงานบ้านของเราอันนี้ก็พริก ฝนตกแล้วและป่าข้างนอกเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าลุกขนาดไหน และจะปลูกได้อย่างไร อันนี้ก็เป็น เป็นเง่ากระชายนะคะเง่ากระชายถ้าเราอยากจะให้ เขา ปลูกแล้วรับรองว่า ไม่ตายแน่นอนนะคะไม่ต้องรอนานอันนี้บาลังพยอมก็ที่ขุดมาใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ขุดมากินครั้งก่อน ตอนที่ไปหาลูก เมื่อขุด เอารากเขาไปกินแล้วหัวเง่านี้เราก็ใส่ถุงนะคะแล้วก็เอาใส่ไว้ในช่อง ช่องใส่ผักชั้นล่างสุดของตู้เย็นนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะแทงหน่อออกมาแบบนี้นะคะเราสามารถเอาไปปลูกฝังได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ ก็จะไม่ไม่รู้ว่าจะทำช่วงเช้าหรืออาจจะทำช่วงบ่ายนะคะ ก็จะลงปลูกใหม่ ลงปลูกในร่องนะคะในร่องในร่องที่ชักร่องไว้แต่ตอนนี้ก็รกไปหมดแล้วนะคะแต่ก็ จะลุยลุยทำไปก่อนนะคะส่วนหญ้าไว้ ใช้เครื่องหวดทีหลังนะคะ นี่ค่ะร่องที่บ้านไร่วังพยอมชักร่องไว้ว่าจะปลูก ตัก ปลูก ชะอมนะคะป่านนี้ชะอมยังไม่มีกิ่งเลยนะคะ จะชำก็ยังไม่ได้ชำเอง นี่ค่ะ เอาชะอมมาลงไว้ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะพื้นดินหรือเปล่านะคะ เขาจะมีใบเหลืองๆแบบนี้ตลอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วพูนะคะเริ่มทอดยอดแล้วยังไม่มีค้างเลย วันนี้จะได้ตัดค้างไหมเนี่ย นี่ ก็จะลกๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าหญ้ายังไม่ได้ถอนเลยนี่ค่ะ ฝนตก มาเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ดินอ่อน สามารถถอนได้ง่ายๆแต่ก็ต้องถอนช่วงบ่ายนะคะถ้าถอนช่วงเช้าจะลื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็มีอยู่ สิบเอ็ดหลุมนะคะสำหรับ ถั่วพูนะคะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นหญ้ายางทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวจะต้องมา ช้อนยอดขึ้นพันนะคะพันค้าง พอเท้าแบบนี้เราจะต้องนั่นแต่ต้องนั่นตอนตอนเย็นนะคะถ้านั่นตอนเช้าแล้วยอดจะหักหมดนะคะ นี่ค่ะ ต้องจับยอดพันใหม่ ตอนเช้านี้ฝนยังแฉะ เฟอะฟะอยู่นะคะทำให้ ทำให้ทำอะไรไม่สะดวกนะคะนี่ ค้างบวบ เถาบวบ หล่นลงมาอีกแล้ว อาจจะมีได้ยินเสียง เขาราตนาศีลนะคะเพราะว่าที่วัด ใกล้ๆบ้านเขามีงานศพนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบวบ ปล่อยน้ำไปสอง ปล่อยน้ำไปหนึ่งคืน แล้วก็ฝนตกฟักทองเป็นแบบนี้แล้วค่ะ งามดีจังเลยนะคะตอนนี้ก็สีก็จะ drop ไปนิดนึงเพราะว่า เขา แดดส่องแรงแล้วนะคะนี่ค่ะ พอให้น้ำชุบเขาเริ่มงามนะคะ นี่ นี่เริ่มจะออกยอดแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่า ปลูกฟักทองนี่ต้องให้นี่ค่ะ เริ่มทอดยอดนะคะ ไม่รู้ว่าให้เตียนดีหรือว่าให้ ให้ลกลำไรดีนี่ค่ะ เพราะว่าพอเตียนแล้วจะเป็นแบบนี้ ดินฝนตกกระเด็นดินตะเปอะนะคะ ก็ยังเฉอะแฉะนะคะเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะแต่ก็ตกแค่ประมาณสักยี่สิบนาทีได้นี่ค่ะเบอะบะหมดเลยนะคะให้ดูเท้าแล้ว ส่วนแถบทางนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะนี่ค่ะ ต้นเริ่มโตแล้วนะคะตอนแรกทำไปจมป่า ทำเป็นลำไรพอฝนตกทีครั้งเดียว นี่ค่ะ ลูกหมักเม่าหลวงนะคะ นี่ ป้าบัวช่องป้าบัวทำสวน บอกว่าเอาไปตำส้ม แต่รสจะเปรี้ยวโห อุ้ย นี่ เขาเริ่มแก่แล้วนะคะเม็ดเริ่มดำแล้วนะคะ เม็ดเริ่มดำมือก็เริ่มดำนะคะนี่ค่ะน่ากินไหม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัวนะคะรั้วกินได้ผลไม้เปรี้ยว แบบนี้ก็มีนะคะเป็น พืชสุขภาพนะคะ ต้าน มะเร็งได้นะคะสำหรับหมักเม่าหลวงนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ